การพัฒนากล้ามเนื้อมือของลูกน้อยให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั้น เขาต้องได้รับการกระตุ้นให้สมองสร้างความจำของกล้ามเนื้อมือ ซึ่งทักษะ EF หรือ Executive Functions มีแนวทางที่จะช่วยให้สมองหลายส่วนทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วงรักลูก Tips วันนี้ มีเคล็ดลับการฝึกกล้ามเนื้อมือผ่านการจับดินสอมาบอกกันค่ะ การฝึกลูกจับดินสอเป็นวิธีที่จะช่วยฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็กและมัดใหญ่ของลูก ให้เคลื่อนไหวและทำงานสัมพันธ์กันได้อย่างดีค่ะ โดยเริ่มจากให้เขาจับดินสอแบบกำทั้งมือ ขีดเขียนตามใจชอบ หรือหัดระบายสีก่อนค่ะ เพื่อสร้างความคุ้นเคย และฝึกให้เขามีกำลังสามารถใช้ไหล่ในการเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับการเขียนได้ค่ะ เมื่อลูกคุ้นเคยกับการขีดเขียนแล้ว คุณแม่จึงเริ่มฝึกการจับ 3 นิ้วแบบที่ถูกต้องค่ะ โดยใช้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้วางอยู่บนดินสอ ทำหน้าที่ควบคุมการเขียนค่ะ นอกจากนี้คุณแม่อาจใช้ยางจับดินสอมาเป็นอุปกรณ์เสริมก็ได้ค่ะ ซึ่งวิธีการฝึกวิธีง่ายๆแบบนี้ทุกวัน ลูกน้อยของคุณก็จะสนุกกับการเขียน พร้อมทั้งกล้ามเนื้อมือที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องด้วยล่ะค่ะ